ล่าสุดเกิดอีหยังขึ้น บอสโจออนซอนลูกสาว ออนซอนลูกสาว ออนซอนความงามของลูกสาวเจ้าของวันเกิดพ่อใหญ่ผาน
เออ
เรียกว่าเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ FC แฟนคลับเบิ่งไปก็ยิ้มไปนำพ่อใหญ่คำผาน ออนซอนคือกันแม่นบ่ เป็นจังใดสำหรับคลิปวิดีโอนี้ หนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาสะเดิดนี่ล่ะ อัปโหลดให้ FC แฟนคลับได้เบิ่งไปพร้อมๆ กันพี่น้อง
ครับ
สะออนเจ้าของวันเกิดพะนะ ซื่อหัวข้อคลิปเพิ่นน่ะพ่อใหญ่ผาน เชื่อบ่ ปล่อยออกมาได้ 3 ชั่วโมง ยอดวิวตอนนี้ 200,000 กว่า เกือบ 300,000 แล้วพ่อใหญ่คำผาน
โธ่
คนเข้าไปเบิ่ง คนพากันแชร์ออกไปหลายว่าซั่น เกือบ 300 การแชร์แล้วตอนนี้ สะออนเจ้าของวันเกิด
โอ้ย อยากเห็นว่ะ
ฮะ
อยากเบิ่ง
อยากเบิ่ง
เออ
เอา อยากเบิ่งก็เบิ่งซะแม่ เดี๋ยวสิขึ้นคลิปวิดีโอให้เบิ่ง ขออนุญาตทางด้านของหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาสะเดิดเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ป๊าด ลูกสาวแม่เอ้ย เพื่อนน่ะ เอ้ย ตาฮักเลยเพื่อนน่ะ จังซี่ได้แม่
เป็นจังใดพ่อใหญ่คำผาน เบิ่งไปยิ้มไป
เออ
ลูกสาวก็แอบเขินๆ นิดๆ
เขินนิดๆ
สิบ่เขินจังใด พ่อย่องต่อหน้าต่อตาปานนี้แม่นบ่
ต่อหน้าก็ใครได้คนบักหลาย
คนบักหลายหนึ่งติผู้ใดสิบ่เขินแม่นบ่
เออ
กล้องพากันปุ้ยอ่อนซ้อนพ่อใหญ่คำผาน เรียกว่าวินาทีที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงลงจากรถตู้ บางคนก็บอกว่าขนลุกพ่อใหญ่ผาน บางคนก็บอกว่าดาราท่านหนึ่งจังซี่แหม ออร่าซุปตาร์มาเต็มๆ
จังซี่ได้แหม
จังซี่แน่แหม ข่อยอ่อนซ้อน
บอสโจแหม
พ่อ ฮะ
บอสโจน่ะแหม
แนวใด
ต้องจังซี่แน่แหม
จังซี่แน่แหม แนวใดพ่อใหญ่ผาน
โอ้ย ข่อยยังจำได้เด้อ บอสโจเคยว่าให้ลูกให้เต้าเด้อ
ว่าจังใด
อยู่รายการหมอลำไอดอล
เออ
ที่ว่าไปเป็นกรรมการร่วมตัดสินนั่นน่ะ มื้อนั้นน้องอุ๋งอิ๋งใส่ชุดแดงหรือใดนี่ล่ะ แล้วบัดทีนี้เพิ่นมีศิลปินมาประกวดแม่นบ่
เออ
บอสโจว่าจังใดฮู้บ่
ว่าจังใด
โอ้ย อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนศิลปินนั่นแหม
เออ
เออ ผู้ดีผู้งาม บัดมาเบิ่งลูกเจ้าของนั่นนะพะนะ เออ หน้าคือแบนนี่พะนะ โอ้ย หน่อย
เพิ่นเว้าหยอกซื่อๆ ดอกพ่อใหญ่คำผาน แต่ว่าในใจลึกๆ เพิ่นนั่นป๊าด เพิ่นสะออนลูกสาวเพิ่นพอแฮงแล้ว เบิ่งไปก็ยิ้มไป แต่ว่าตาแอบเห็นเด้พ่อใหญ่ผาน ตาบอสโจสีแดงๆ แน่เด้
เป็นประกาย
มื้อนี้บ่แม่นเป็นประกาย เพิ่นบ่ได้นอน <laughs> เพิ่นบ่ได้นอนเนาะพี่น้องเนาะเอาส่งกำลังใจนำสำหรับบอสโจว่าซั่นเถาะ
เออ ปานนี้นอนแล้วล่ะมั้ง ปานนี้นอน
สินอนจังใด แขกเหรื่อเต็มอยู่พ่อใหญ่ผาน มื้อนี้ผู้หลักผู้ใหญ่นี่เรียกว่าบรมครูในวงการหมอร้องหมอลำไปมากหน้าหลายตาไปหลายๆ ท่านเลยล่ะ
ไปงานหยัง
รวมถึง อ้าว นี่ล่ะงานไหว้อ้อยอครูนี่เด้พ่อใหญ่ผาน โอ้ เพิ่นจัดยิ่งใหญ่คือหยัง
เออ
หอศิลป์ ม.ขอนแก่นนี่เจ้าบ่เห็นบ่ โอ้ย สถานที่พ่อใหญ่ผานอ่อนซ้อน บ่ว่าสิเป็น นี่เห็นบ่ บรรดาช่องยูทูบต่างๆ ครีเอเตอร์ต่างๆ มื้อนี้พากันไปพุ้นละ รวมตัวกันที่หอศิลป์ ม.ขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้
รวมถึง FC แฟนคลับ FC พลังเงียบก็ไปนำ บางคนบ่ทันได้ไปฮอด คือจั่งแม่เฟิร์นจั่งซี้ มีการออกมาโพสต์แล้ว สิมาเซอร์ไพรส์ บินตรงเลยพ่อใหญ่ผาน
ครับ
บินตรงมาเลย มาเซอร์ไพรส์วันเกิดของลูกสาวหล่า น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ต้องรอจับตาว่าแม่เฟิร์นเพิ่นสิเซอร์ไพรส์ด้วยอะไรเนาะพี่น้องเนาะ
บินตรงมาเลย
แต่ว่าอันใดข่อยก็บ่ออนซอนปานคลิปนี้พ่อใหญ่ผาน
เป็นหยัง
คลิปนี้ข่อยออนซอนอีหลี ข่อยเบิ่งไปข่อยยิ้มไป ผู้เป็นลูกสาวก็ อุ้ย พ่อจัง
แต่ว่าก็บ่ได้เว้าเกินจริงเด้
ฮะ
บ่ได้เว้าเกินจริง
เอา มื้อนี้ผู้ใดก็ว่าสวยสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาในชุดไทยประยุกต์ พ่อใหญ่ผานเป็น
แม่น
เขาเอิ้นว่าอีหยังก่อ
สไบเฉียง
สไบบ่ สไบเฉียงๆ มากำลังพอดีพองาม
ชุดไทย ว่าซั่น ชุดไทย
เถาะ ชุดไทยช่างเพิ่นก็แต่งหน้างามเด้พ่อใหญ่ผาน
สวยแบบไทย
ช่างก็แต่งหน้าพี่ซีแกรมบ่แม่นบ่ ช่างแต่งหน้าวันนี้กำลังพอดีพองาม แล้วหลายๆ คนมีการเว้าถึงสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมื้อนี้ เรียกว่ามีความอ่อนน้อมถ่อมตน มื้อนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ไปหลายจังซี่แหม ไปเพิ่นกะน้องนี่ล่ะกะตะหมอบต่อขา
พิธีไหว้ ไหว้ครู
ไหว้
ใหญ่ที่สุดละมั้ง เท่าที่เห็นมา
โอ้ย ข้อยเข้าไปฟังนี่ข้อยจนขนหัวลุก ช่วงอีพ่อปอฉลาดน้อยเพิ่นเว้าแหมพ่อใหญ่ผานได้
ปอฉลาดน้อยส่งเสริมอีพ่อนั่นน่ะ
อีพ่อปอฉลาดน้อย
เออ ตัวศิลปินเด้นั่นน่ะแห่งชาติเด้นั่นน่ะ
เออ คือ เพิ่นสิมีหมอลำแต่ละวงเพิ่นก็สิมีอ้อมีหยังของเพิ่นจังซี่เนาะ อ้อแต่ละคณะนี่ก็สิบ่คือกันเด้
อ้อแต่ละคนยังบ่คือกัน
อ้อแต่ละคนก็บ่คือกัน แล้วแต่อ้อไผอ้อมันว่าซั่นเถาะ แต่ว่าของอีพ่อปอฉลาดน้อยเพิ่นว่าจั่งซี้ ข้อยได้ความรู้มาอย่างหนึ่ง เพิ่นว่า ถ้าแม่นของเพิ่นคือว่า อย่า เขตของเพิ่นแหม อย่าอันข้อหนึ่งเนาะ อย่าส่องสร้างฮ้างเพิ่นว่า คำว่าสร้างฮ้างจั่งซี้แหม มันก็น่าคิดเด้พ่อใหญ่ผาน สร้าง ภาษาไทยบางคนอาจสิว่าสร้างจั่งซี้เนาะ แต่ว่าถ้าเป็นภาษาอีสานก็คือว่าเป็นบ่อ บ่อน้ำร้างจั่งซี้แหม บ่อน้ำที่มันฮ้างไปแล้ว
น้ำบ่อ
มันฮ้างไปแล้วก็คือคนบ่นิยมชมชอบแล้ว อย่าไปส่องอันสร้างฮ้าง เพิ่นว่าจั่งซี้แหม
เออ
ข้อยว่าเออ น่าคิด
หายากอยู่ดอกคุมื้อนี้
ฮะ
สร้าง
บ่ค่อยมีแล้วแม่นบ่
บ่ค่อยมี
แต่ว่า
แต่กี้มันมีสร้างแซง เออ สร้างแซง คำว่าสร้างแซงคือหยัง
สร้างแซงคือหยัง
สร้างแซงคือสร้างสมัยเก่า สร้างที่ขุดไว้โดนๆ เออ เป็นหิน
อ๋อ เพิ่นเอาหินเป็นโบกแม่นบ่
เออ
เออ อันนั้นเพิ่นเอิ้นสร้างแซง
น้ำสร้างแซง
เออ ถ้าว่าสร้างฮ้างบ้านเฮานี่ก็คือเป็น
ขุด สร้างที่มันพังแล้ว
ขุดลงไปเป็นดินธรรมดานี่ล่ะ ขุดบ่อลงไป ความลึกก็สิพอประมาณนี่ล่ะ ตามกำลังของคนที่สิขุดลงไปได้ บาดที่นี่พอแต่บ่มีน้ำจังซี้แม่นบ่ ก็สิกลายเป็นสร้างฮ้าง สร้างฮ้างบัดนี้ก็เทิงกบเทิงเขียดเทิงงูเทิงหยังล่ะ พ่อใหญ่ผาน
ลงไป
ไปอยู่อาศัย แม่นบ่ ถ้าคนอีสานบ้านเฮาเนาะ พอแต่หน้าแล้งหน้าหยังไปหาอยู่หากินจังซี้ ไปลงสร้างฮ้างเด้อพ่อใหญ่ผาน ไปหาอีหยัง ไปหาจับเขียดจับกบพ่อใหญ่ผาน
หาเทื่อฟุกๆ ก็มีงูนำ
มีงูติดมาพร้อม แม่นบ่ เออ ก็ได้ความรู้หลาย มื้อนี้ถือว่ามีแต่บรมครู
อันนั้นเป็นเคล็ด
อันนั้นเป็นเคล็ด
ของเพิ่น คำว่าสร้างคือ สร้างในที่นี้ก็คือความหมายของเพิ่นเนาะ เออ สร้างขึ้นมา ถ้าฮ้างแล้วนี่ หมายถึงว่าสร้างแล้วฮ้างแหม เออ
มันบ่ดีคำว่า
มันบ่ดี
อีหยังฮ้างก็ตามพ่อใหญ่ผาน ผัวฮ้างนี่ก็บ่ดี เออ เมียฮ้างก็บ่ดี แม่นบ่ ปะฮ้างกันจังซี่ก็บ่ดี ซั่นว่าฮ้างมันบ่ดีโลด
แม่นๆ ของฮ้างอยู่หลังบ้านข่อยขอขายแน่เด้อ
ฮะ
ของฮ้างอยู่บ้าน
อันนั้นมันมีมูลค่าอยู่เด้
แน่ บางซั่น เอา อย่าเว้าหลายยายฮ้าง
เว้าหลายยายฮ้าง
เว้าเรื่องลูกสาวนี่
เป็นจังใดมื้อนี้หลายๆ
อ่อนซ้อน
คนมีการออกมาเคลื่อนไหวอ่อนซ้อน ลูกสาวหล่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็มื้อแลงต้องรอจับตาห้ามกระพริบตาเลย พ่อใหญ่คำผาน
เป็นหยัง
สำหรับมื้อแลงนี่ผู้ใดสิมาเซอร์ไพรส์แน่ว่าซั่นเถาะ วันเกิดของซุปตาร์ศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงออกมาเคลื่อนไหวหลายหลาย พ่อใหญ่คำผาน
ครับ
สมศักดิ์ศรีกับคำว่าศูนย์หน้าของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีหลี
ครับ
ทั้งวงหนึ่งแล้วก็วงสองแม่นบ่ มีวงหนึ่ง วงหนึ่งงานล้นแล้วจะมีวงสองเด้ แม่นบ่ล่ะ
แต่ว่ามื้อนี้ศิลปินก็ไปเบิดเทิงวงหนึ่งวงสองนั่นล่ะเนาะ แม่นค่ะ ถือว่าเป็นพิธีใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ย่างไปตลาดว่าหั่นนี่ โอ้ย อ่อนซ้อนหลาย
เป็นจังได๋
เป็นเสียงเดียวกัน จน จนอยู่ เอา ถามราคา พยาบาล เจ้ามาตลาดจังได๋ เจ้าบ่ไปเบิ่งไลฟ์สด โอ้ย ก็ให้ข่อยมาซื้อแนวกินแหน่ซั่นดอก ข่อยก็กลับขึ้นไปเบิ่งอยู่นั่นล่ะซั่นดอก เพิ่นพากันเบิ่งไลฟ์สดนี่ล่ะ
โอ้ สะพอเฮาปล่อยคลิปไป บ่มีคนเข้ามาเบิ่งคลิปเฮา พยาผาน เพิ่นคาไปเบิ่งไลฟ์สด
เพิ่นเบิ่งไลฟ์สดออก
ขนาดข่อยก็ยังไปเบิ่ง
เอา ลองเบิ่งซะละเนาะ ผู้นั้นก็เอฟซีผู้นี้ ผู้นี้ก็เอฟซีผู้นี้ บัดทีนี้พ้อพระเอกนางเอก โอ้ย ดีอกดีใจเนาะ
ดีอกดีใจแม่นบ่ อ่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพิธีการที่เฮาเข้าไปเบิ่งแล้วเฮาก็ได้ถึงความรู้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ได้เห็นผู้นั้นผู้นี้ ผู้นี้ผู้นั้นจังซี้แหม มากหน้าหลายตา ศิลปินของสาวน้อยลำเพลินโชว์ ศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพง พระเอกวัดตัวนี้พยาผาน นางเอกป๋อมแปม โอ้ย นางเอกป๋อมแปมเพิ่นไปแต่งชุดแล้วก็เลยสิบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ บัดที่นี่เนาะพยาผานเนาะ
ถ่ายคือเก่า
ถ่ายคือเก่าแม่นบ่ พระเอกนัทสุรศักดิ์ น้องมานะเพชรบ้านแพง ศิลปินมากหน้าหลายตา ผู้ใดแน่นี่ล่ะพยาคำผาน โอ้ย อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน มื้อนี้น้องใหม่ก็มาเด้ มื้อนี้น้องใหม่ก็มาหลายๆ คน
น้องใหม่ไหน
น้องใหม่ที่ว่าเพิ่นไปออดิชั่นนั่นแหม น้องอายุ 13 ปีแหม จากจังหวัดบุรีรัมย์ เดี๋ยวจะมาเว้าคลิปรุ่นพยาผาน
ครับ ครับ
แม่นบ่ เอา
เดี๋ยวคลิปหน้าสิเอาโชคเอาลาภมาฝากพี่ต้อนน้องอยู่
โชคลาภอีกแล้ว
ได้มาแล้ว
ลาภหยัง ลาบหมูหรือลาบงัว
ลาบน้องอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะ
ลาบน้องอุ๋งอิ๋ง
แม่น
หลุดออกมาอีกแล้ว
หลุดแล้วพี่น้อง
โอ้ย อ่อนซ้อน
อ่อนซ้อน
เอาสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาความน่ารักของพ่อลูกคู่บุญ พ่อลูกคู่ปังนี่ล่ะ พ่อเป็นคนสร้าง ลูกเป็นคนสู้ ว่าซั่นเถาะ
อ้าว
สุดยอด สุดยอด
สวยงามตามท้องเรื่อง
ค่ะ
สมอีหลีพี่น้อง ลูกสาวข้อย ลูกสาวข้อย คอมเมนต์เข้ามาพี่น้อง อุ๋งอิ๋งลูกสาวใคร ลูกสาวข้อยเด้อ ผู้ดีอีหลี อ่ะ สำหรับมื้อนี้ก็จากลา ลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ เป็นกำลังใจให้ชาวไร่ชาวนาสู่ผู้สู่คนพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ